สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ประตูแห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ที่เกี่ยวข้องกับการบินในอนาคตนะครับ ซึ่งในปัจจุบันมันพัฒนาไปเร็วเหลือเกิน จนสร้างความตื่นตาตื่นใจได้ทุกครั้งที่เห็น คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนหน้านี้ หลายคนคงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หรือมีแต่ในหนัง หรือในจินตนาการของนิยายวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้อุปกรณ์การบินที่เราเคยเห็นแต่ในหนัง มันกำลังกลายเป็นความจริงแล้ว อย่างแรกที่ทางช่อง sinnerinram ของผมจะกล่าวถึงก็คือ Fly board หรือ Hoverboard ซึ่งคิดค้นโดยนายแฟรงกี้ซาปาตาชาวฝรั่งเศส วัย สามสิบเจ็ด ปี ผู้ที่ได้ทดสอบเครื่องนี้ที่ทะเลสาบแห่งหนึ่ง จนได้ Guinness World Record เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และด้วยความล้ำหน้าของมันทำให้กองทัพสหรัฐกำลังพิจารณาซื้อมันเพื่อใช้ในทางการทหาร แต่การทำงานของมันก็ยังคงเป็นความลับ และยังไม่มีใครรู้ว่ามันใช้พลังงานใดในการขับเคลื่อน อย่างไรเสียมันก็สามารถบินได้สูงสุดถึง สามพันสี่สิบแปด เมตร หรือมากกว่า เจ็ด เท่าของตึก Empire State เลยทีเดียว และยังทำความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนราคามีการประมาณเอาไว้ที่ เก้าหมื่น ถึง สี่แสน บาทไทย แต่ข่าวร้ายก็คือประชาชนทั่วไปยังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเจ้าของมัน เพราะมันถูกควบคุมโดยหน่วยความมั่นคงแห่งชาติฝรั่งเศสไปแล้ว ตัวต่อมาคือ Jetpack หรือเป้ไอพ่นส่วนตัว โดยคนที่ได้เริ่มสร้างมันขึ้นมาคือนายเกลนมาติน ชาวนิวซีแลนด์ เจ้าของบริษัท Martin Aircraft ซึ่งเขาใช้เวลานานกว่า ยี่สิบแปด ปีในการผลิตและคิดค้นมันขึ้นมา เจ้าเครื่องนี้สามารถบินได้ในระดับความสูงถึง ห้าพัน ฟุต และอยู่บนฟ้าได้นานกว่า สามสิบ นาที ต่อมานายเวส รอสซี่ นักบินขับไล่ชาวสวิส ก็ได้กลายเป็นเจ็ตแมน ออกเสียงดีนะครับ ไม่งั้นความหมายจะเปลี่ยนไป เมื่อเขากับเพื่อนได้ใส่ Jetpack ที่มีปีกเหมือนเครื่องบิน เหินกลางเวหาเหนือนครดูไบ ราวกับว่าหลุดมาจากโลกอนาคต และล่าสุดนายไทสัน แฮนเดอร์สัน และคาร์เตอร์ ฮอร์แกน ชาวอเมริกัน ได้นำ Jetpack ของตัวเองออกมาอวดสายตาชาวโลกเมื่อไม่นานนี้ ต่อมาคือนายริชาร์ด บราวนิง ชาวอังกฤษผู้ก่อตั้งบริษัท Gravity ขึ้นมา เขาผลิตชุดเกราะแบบเดียวกับ Iron Man ในภาพยนตร์ ซึ่งใช้เวลานานหลายปี ค่อยๆพัฒนาชุดและเครื่องยนต์เรื่อยมา จนตอนนี้ชุดของเขามีท่อไอพ่นแล้ว หก อัน ซึ่งรวมเข้ากับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม จากตอนแรกเขาสามารถลอยได้อยู่ได้เพียงไม่กี่วินาที พอมาถึงจุดนี้เขาสามารถที่จะลอยเหนือพื้นได้นานถึง สิบสอง นาทีแล้ว เขาบอกว่าวิธีการควบคุมทิศทางของชุดมันคล้ายกับชุดของ Iron Man เหมือนตอนที่โทนี่สตาร์คทำชุดครั้งแรกจนพุ่งชนรถของตัวเองนั่นแหละ และตอนนี้ค่าใช้จ่ายชุดของเขาก็มีราคาประมาณ ห้าหมื่น เหรียญไปแล้ว ซึ่งตามทฤษฎีมันน่าจะทำความเร็วที่สูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนั้นเขายังพัฒนาหน้ากากให้สามารถแสดงภาพโฮโลกราฟิกได้อีกด้วย เพื่อแสดงถึงเชื้อเพลิงที่มีอยู่ และการแสดงผลอื่น โดยเขาจะตั้งชื่อชุดนี้ว่าเดดาลัส ตามชื่อของนักประดิษฐ์ชาวกรีกในตำนาน ต่อมาเป็นเครื่องบินที่สามารถบินขึ้นสู่ฟากฟ้า หรือลงจอดได้โดยไม่จำเป็นต้องมีรันเวย์ มันมีชื่อว่า Lilium Jet ซึ่งมีการติดตั้งไอพ่นไฟฟ้าถึง สามสิบหก ตัวไว้ที่บริเวณปีก แรงพอที่จะทำให้เครื่องลอยได้เหมือนเฮลิคอปเตอร์ ในขณะที่มันลอยขึ้นสู่อากาศ แรงดันจากปีกทั้งสองข้างจะเปลี่ยนทิศทางเป็นแนวนอน ทำให้เครื่องสามารถลอยอยู่กลางอากาศได้ และเมื่อถึงเวลาที่จะเอาเครื่องลง แรงดันจากปีกก็จะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งเหมือนตอนนำขึ้น โดยไม่ต้อง landing เหมือนเครื่องบินทั่วไป เครื่องบินนี้สามารถบรรทุกคนได้ สองคน และบินได้ไกลประมาณ สามร้อย กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุด สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนนายริชาร์ด แบรนสัน เจ้าพ่อบริษัทเครือเวอร์จิน ได้เปิดตัวเครื่องบินโดยสารแห่งอนาคต ที่สามารถเดินทางด้วยความเร็วกว่า สองพันสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องบินลำนี้มีชื่อว่า เอ็กซ์ บี วัน Supersonic Demonstrator หรือเรียกสั้นๆว่า Baby Boom โดยทางทีมออกแบบได้กล่าวว่าเครื่องบินลำนี้สามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง นั่นแปลว่าเราสามารถเดินทางจากกรุงเทพไปยังกรุงโตเกียวด้วยเวลาเพียง สอง ชั่วโมง หรือเดินทางไปยังเมืองนิวยอร์กโดยใช้เวลาแค่ ห้า ชั่วโมงเท่านั้น นอกจากนี้ทีมออกแบบยังตั้งใจให้ที่นั่งของเครื่องบินลำนี้มีแถวเดียว พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน ซึ่งเที่ยวหนึ่งจะจุผู้โดยสารได้ สี่สิบห้า คน พนักงานต้อนรับอีก สี่ คน และนักบินอีก สอง คน เครื่องบินลำนี้จะพาผู้โดยสารบินขึ้นไปสูงถึง สิบแปด กิโลเมตรเหนือพื้นดิน ทำให้ผู้โดยสารสามารถมองเห็นเส้นโค้งของผิวโลกได้ โดยทีมงานประมาณค่าบริการออกมาเป็นที่นั่งละ สี่พัน ปอนด์ หรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท โอ้ บัดเจ้า สุดท้ายคือ Spaceliner มันเป็นเครื่องบินความเร็วสูงมาก ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท German Aerospace Center สามารถบินจากกรุงลอนดอนสู่ซิดนีย์ด้วยเวลาเพียง เก้าสิบ นาที ทั้งที่ปกติต้องใช้เวลาเดินทางถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมง วิธีการบินของเครื่องบินนี้จะมี สอง ขั้นตอน คือเครื่องบินจะต้องขึ้นไปพร้อมกับจรวดไฮโดรเจนที่มีความสูง แปดสิบ กิโลเมตรเหนือพื้นดิน จากนั้นก็จะทำการร่อนลงมาจากชั้นบรรยากาศด้วยความเร็ว ยี่สิบ เท่าของความเร็วเสียง แต่ Spaceliner นี้จะเปิดให้บริการได้ก็ประมาณปี สองพันสามสิบ นู่นเลยครับ และทั้งหมดนั้นก็คือตัวอย่างบางส่วนของเทคโนโลยีการบินในโลกอนาคต ไม่แน่นะครับ ต่อไปเราอาจเห็นเด็กนักเรียนใช้พวกมันบินไปโรงเรียน เต็มฟากฟ้าจนเป็นเรื่องปกติก็ได้นะครับ และวงการอาชีพเกี่ยวกับการบินคงสะท้านสะเทือนเลื่อนลั่นกันยกใหญ่ ส่วนเรื่องหนังจักรวาลผมขอเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ข้อมูลหนังจักรวาลใหม่ๆออกมาเยอะมาก รอให้มันลงตัวกว่านี้ก่อนนะครับ ส่วนคราวหน้าผมจะเล่าเรื่องสัตว์ในตำนานของประเทศรัสเซียให้ผู้ชมฟังกัน แล้วไว้เจอกันนะครับ